มารแห่งการทำความดีอย่างหนึ่งคือความละอาใจหรือความท้อใจ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นในตอนเลิกทำความชั่วและเริ่มทำความดี มูลเหตุแห่งความละอาใจนั้นเนื่องจากเราเองปักธงผิดที่คือแทนที่จะทำความดีโดยตั้งใจจะให้ความดีที่เราทำนั่นปรับปรุงตัวเราเองให้ดีขึ้นในตัวเราเองแต่กลายเป็นว่าทำความดีไว้ให้คนอื่นเขาชมเราหรือทำไว้เพื่อข่มคนอื่นให้เขาพ่ายแพ้แล้วเราก็ตั้งใจยึดถือว่าการได้คำชมและได้เห็นคนอื่นพ่ายแพ้นั่นเป็นผลของความดีพอตั้งใจอย่างนี้ความยุ่งยากก็ซักจะเกิดขึ้นเหมือนคนอาบน้ำแทนที่จะคิดว่าเราอาบน้ำเพื่อให้ตัวเราสะอาดปลอดโปร่งกลับไปคิดว่าอาบเพื่อให้คนอื่นเขารักเราหรืออาบเพื่อให้คนโน้นสวยสู้เราไม่ได้นี่เรียกว่าปักธงของการอาบน้ำไว้ผิดที่ธงของผู้ทำความดีก็เหมือนกันถ้าปักผิดที่ก็ยุ่งก็ขัดที่ขัดก็ขัดในตัวเองไม่มีใครเขามาขัดสักนิดตัวเองทำให้ตัวเองขัดแท้ๆปากคุยกับคุณพี่แต่หางตาไปสำเนียงหาคุณน้องแล้วรักใครกันแน่คุณประเดี๋ยวก็ได้ลอยทั้งพี่ทั้งน้องเท่านั้นเองทำดีแทนที่จะมีความสุขกลับมีความทุกข์